กล่องความรู้สู่โอกาส Travel Journey ตอน แนวทางการประชาสัมพันธ์โฮมสเตย์ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในการประกอบธุรกิจโฮมสเตย์ การวางรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ ก็มีผลต่อการตัดสินใจเข้าพักโฮมสเตย์ของนักท่องเที่ยว เปรียบเสมือนภาพลักษณ์ของธุรกิจ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา แนวคิดที่จะพัฒนาชุมชนไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถูกต่อยอดไปเป็นธุรกิจโฮมสเตย์ที่สอดคล้องกับวิถีชุมชน ซึ่งอาจยังไม่เป็นที่รู้จัก หากไม่มีการประชาสัมพันธ์ออกไป สู่วงกว้าง การสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ จะช่วยทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงธุรกิจโฮมสเตย์ของชุมชน รวมถึงมั่นใจในมาตรฐานและคุณภาพได้ แล้วประชาสัมพันธ์แบบไหนให้คนรู้จักและอยากมาใช้บริการ จุดเริ่มต้นการประชาสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้ประกอบการควรนำมาใช้ประชาสัมพันธ์คือ ดึงเอาความโดดเด่น ไม่เหมือนใครของบรรยากาศชุมชนที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน ธรรมชาติ ที่พักอาศัย อาหารการกิน กิจกรรมพิเศษที่หาจากที่อื่นไม่ได้ และองค์ความรู้ใหม่ๆ เลือกช่องทางการสื่อสารให้เหมาะสม นักท่องเที่ยวถือเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลาย ทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ช่องทางออนไลน์เป็นหลัก จากการดูรีวิวใน format ต่างๆ และกลุ่มวัยครอบครัวที่มีตั้งแต่เด็กเล็กถึงผู้สูงอายุที่เข้าถึงช่องทางออฟไลน์จากคำบอกเล่าปากต่อปาก สิ่งเหล่านี้ผู้ประกอบการธุรกิจโฮมสเตย์ต้องนำไอเดียมาใช้ในการสื่อสารกับทุกช่วงวัย สร้างภาพลักษณ์ให้คนรู้จักถึงตัวตนของโฮมสเตย์ให้เป็นแบรนด์ที่แข็งแรง สร้างช่องทางการติดต่อ การติดต่อจองที่พักถือเป็นด่านแรกของโฮมสเตย์ระหว่างผู้บริโภคกับธุรกิจเชื่อมเข้าหากัน การวางช่องทางการติดต่อจึงสำคัญมาก ต้องพร้อมให้บริการ มีบุคลากรที่ดูแลจัดการโดยเฉพาะ เพื่อกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวให้พอดีกับกิจกรรม โดยเจ้าของกิจการควรจะวางช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์คู่กัน แต่จะเน้นการติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ หรือ Line Official ของโฮมสเตย์ให้มีหลักฐานการจองที่แน่นอนด้วย การจัดโปรโมชั่น นอกจากบรรยากาศธรรมชาติ เอกลักษณ์ของวิถีชุมชนแล้ว อีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ คือการวางโปรโมชั่น เพราะการท่องเที่ยวนั้นเกี่ยวพันกับสภาพอากาศ จึงมีการแบ่งฤดูท่องเที่ยวเป็น High Season กับ Low Season เพื่อเป็นการพักฟื้นฟูระบบนิเวศตามธรรมชาติด้วย ผู้ประกอบการควรทำแผนการตลาดไว้หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการขายให้สอดคล้องกับสภาพอากาศตามฤดูกาล สรุปการประชาสัมพันธ์โฮมสเตย์ 1. นำเอกลักษณ์ของชุมชนมานำเสนอ 2. สร้างช่องทางให้หลากหลาย ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ 3. ช่องทางติดต่อทำได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก 4. ชาวบ้านในชุมชน คือนักประชาสัมพันธ์ที่ดี 5. จัดโปรโมชั่นตามสภาพอากาศ ธุรกิจท่องเที่ยวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามเทรนด์แต่ละปี นักท่องเที่ยวสามารถค้นหาและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว หากมีการวางแผนประชาสัมพันธ์ที่ดี นักท่องเที่ยวจะได้รับข้อมูลและเข้ามาใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ ลงลึกรายละเอียดการบริการที่เป็นใจความสำคัญที่สุดของโฮมสเตย์ว่ามีรายละเอียดอย่างไร ติดตามต่อได้ใน กล่องความรู้สู่โอกาส Travel Journey ตอนการให้บริการโฮมสเตย์